สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คลิปนี้เป็น การพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าฟังแล้วพลังงานไม่ถูกอกถูกใจก็ละทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าพลังงานดีต่อใจก็น้อมรับเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และพลังงานจักรวาลว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกันในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอพลังงานบวกด้วยนะคะ โอ้ The Hierophant Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ The Star โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ ไพ่สวยมาก โอ้โห The World แม้มีแต่อะไรดีๆเข้ามานะคะ สำหรับชาวราศีกัน ในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่แฮปปี้มาก คุณเป็นดาว คุณเป็นดาวในดวงใจ คุณเป็นดาวในที่ทำงาน คุณเจิดจรัสนะคะ คุณทำอะไรก็แฮปปี้ไปหมดเลยในเดือนนี้นะคะ Three of Wands อยากได้อะไรก็ได้สิ่งนั้นนะคะ เป็นอะไรที่ชาวราศีกันค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวเองสูงในเดือนกันยายน เอ้ย ในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีกันเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นตัวของตัวเองอย่างมาก แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะขึ้นในเดือนกัน กรกฎาคมนี้สับสนอยู่เรื่อยนะคะ ราศีกันกับเดือนกรกฎาคมต้องขอโทษด้วย ชาวราศีกันในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถในการทำงานทำเงิน เพื่อให้ตัวเองเติบโตนะคะ และเป็นที่รู้จักไว้เนื้อเชื่อใจ วางใจในทุกๆคนที่เข้ามาพบปะและได้ทำงานกับชาวราศีกันนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่สังคมยอมรับนะคะ เป็นคนหนึ่งที่สังคมให้ความไว้วางใจและก็เชื่อใจคุณ คุณเป็นคนที่มีผลงานนะคะ เป็นคนที่มีผลงานที่เจิดจรัส เป็น เป็นดวงดาวดวงหนึ่งเลยนะคะ ในเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะสร้างผลงานได้อย่างดี และคุณก็สนุกกับการทำงานนะคะ แล้วก็คุณพร้อมที่จะออกไปเผชิญในโลกกว้าง คุณอยากจะเที่ยว คุณอยากจะปลดปล่อย อ่า ความเครียดหรืออะไรก็ตาม คุณสามารถที่จะทำได้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ คุณมีความสุขอย่าง อย่างเหลือเฟือเลยนะคะ คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณสามารถเสกนกเป็นนก เสกนกเป็นไม้ เสกไม้เป็นนกได้เลยนะคะ สำหรับชาวราศีกันเป็นช่วงที่แฮปปี้มากๆค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณเป็นคนที่รักความเป็นอิสระนะคะ รักชอบเที่ยว ชอบเที่ยวในที่นี้หมายความว่าชอบธรรมชาตินะคะ ชอบธรรมชาติชอบเดินทางนะคะ ชอบอยู่ใน ในโซนที่เขาเรียกว่ามันทำให้คุณมีความสุขอะ คุณทำงานด้วยความสุข คุณ คุณ เอ่อ สามารถประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ Page of Wands โอ้ Ten of Pentacles ก็ขึ้นนะคะ โอ้ การงานดีการเงินดีได้รับความช่วยเหลือได้รับการโดดเด่นผลงานของคุณช่างประจักษ์เป็นที่ เป็นที่ทุกคน เอ่อ ยอมรับนะคะ The Hermit นะคะ เป็นสิ่งที่คุณทำมาแล้วเกิดผลที่งดงามนะคะ คุณมีความสุขทั้งในเรื่องของครอบครัว การงานความรักนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณช่างเป็นอะไรที่แฮปปี้มากนะคะ The High Priestess ก็ขึ้นคุณเป็นอะไรที่มีลางสังหรณ์ในของตัวเองด้วยนะคะว่าคุณจะไปในทิศทางไหน แล้วคุณจะทำอะไร คุณถึงจะประสบความสำเร็จ คุณจะพูดจายังไง คุณเป็นคนที่มีจินตนาการ คุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นคนที่ช่วยคนอื่นแก้ปัญหาได้ดี คุณเป็นผู้รู้คนหนึ่งนะคะ สำหรับในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ตาม หรือการงานก็ตามนะคะ คุณถึงได้เป็นที่ยอมรับ แล้วตอนนี้คุณก็ทำงานมาเยอะมาก คุณหนักมาก คุณพร้อมที่จะพักได้แล้วนะคะ คุณจะแฮปปี้มายังไง แต่คุณก็เหนื่อยอะค่ะ คุณก็เหนื่อย คุณก็เอ่ออาจจะช่วงนี้มีความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอยู่บ้าง อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานถึงแม้ว่ามันจะแฮปปี้ แฮปปี้ในเรื่องของจิตใจนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความรักอะไรก็ตาม แต่ร่างกายของคุณน่ะ คุณต้องกลับมาดูแลมันบ้างนะคะ มาใส่ใจร่างกายของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดน่ะ คุณเดินไปไหนคุณทำอะไรคุณก็จะรู้สึกเจ็บขานะคะ เจ็บขาเจ็บเท้าเจ็บเจ็บส้นเท้าอะไรต่างๆนานา อาจจะเป็นเพราะว่าคุณใช้ชีวิตคุณเยอะมากๆ โดยที่คุณก็ไม่ได้กลับมาดูแลร่างกายของคุณเองสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีความสุขกับความรัก คุณมีความสุขกับการงาน คุณมีความสุขกับการใช้เงิน จากการได้เงินมา แต่คุณยังไม่มีความสุขกับร่างกายคุณเองนะคะ ร่างกายของคุณแบกภาระหนักมากนะคะ จากการที่คุณทำงานหนักๆ จากการที่คุณใช้ร่างกายของคุณ จนเขาฟ้องแล้วว่าอยากจะพักนะ พักบ้าง พักร่างบ้าง พักร่างกายบ้าง อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็อยากให้ชาวราศีกันหาเวลาพักผ่อนนะคะ หาเวลาพักผ่อนนะคะ แล้วก็บำรุงร่างกายดูแลร่างกายตัวเอง ให้กลับมาฟื้นนะคะ เป็นคนที่มีสุขภาพดีทั้งกายและใจนะคะ ชาวราศีกันเดี๋ยวจะเปิดไพ่เสริมให้กับไพ่หลักนะคะ ว่ามีอะไรที่ต้องรู้บ้างอีกบ้างนะคะ โอ้ไพ่บอกว่าบางครั้งคุณก็เอ่อเริ่มต้นอะไรอะไรมาได้ดีแล้วนะคะ การงานก็ดี ความสัมพันธ์ก็ดี และคุณก็มีทักษะที่ดีในการทำงานในการเข้าสังคมในการพบปะผู้คนนะคะ คุณมีทักษะที่ดี คุณมีการงานที่ดี คุณเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงอะนะคะ มีความซื่อสัตย์และความรักที่มั่นคง ความซื่อสัตย์ของคุณจะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา ถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคในเรื่องของความรักหรือไม่มีก็ตาม ถ้าวันใดที่คุณมีความรักที่มั่นคงของคุณจะทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคได้นะคะ การที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ แล้วคุณทุ่มเทมันนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณได้รับมา ไม่ว่าโอกาสนั้นมันจะเป็นการงานหรือโอกาสของความรักความสัมพันธ์หรือโอกาสในการได้รับเงินก้อนโต โอกาสที่จะก้าวไปสู่อะไรใหม่ๆก็ตาม คุณสามารถที่จะ พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ๆ เข้ากับสิ่งใหม่ๆที่ที่เข้ามาหาคุณได้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่สามารถที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับได้ใน ให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้โดยไม่ยากนะคะ เพราะว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ จริงๆแล้วอะถ้าถ้าสนิทกับใครหรือไว้วางใจใครแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะพูดทุกเรื่องให้ฟังได้ แต่ถ้า ไม่ใช่นะคะ ก็ กลับกันเลยนะคะ คือไม่พูดด้วยก็ได้ ไม่มีปัญหา ไม่ ไม่เป็นไร แต่ว่าในเรื่องของการเข้าสังคม คุณสามารถทำได้ดี ไม่ว่าคนคนนั้นคุณจะสนิทหรือไม่สนิท ถ้าเป็นสังคมจากการทำงาน สังคมจากการที่คุณต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สังคมที่คุณต้องเข้าไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อพัฒนางาน คุณก็สามารถที่จะทำได้ดีนะคะ ทำได้ดีมาก คุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แต่คุณจะดีมากกับคนที่คุณสนิทและไว้ใจค่ะ ถ้าในระดับหนึ่งคุณก็คุยได้ในระดับหนึ่งอะนะคะ เขาบอกว่า การกระทำและการแสดงออกของคุณมันเป็นสิ่งที่คุณได้รับการยอมรับนะคะ คุณทำอะไรคุณมักจะชัดเจนเสมอ นะคะ คุณชัดเจนกับการกระทำและสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่ มันจะมาหาคุณในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาไว้ หากคุณช่วยขอความช่วยเหลือจากใครเอาไว้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนคนนั้นกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับชาวราศีกัน ก็ ที่อ่านไพ่มาและพลังงานไพ่ทั้งหมดที่ออกมาเป็นพลังงานบวกเกือบจะทั้งหมดทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ เสียอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของสุขภาพเรื่องของร่างกาย ที่คุณต้องกลับไปทำนุทนุบำรุงดูแลร่างกายของคุณเอง เรื่องการงานการเงินความรักของคุณค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ A บวกนะคะ ค่อนข้างดี คุณเป็น เดอะสตาร์ ไปแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะเอ่อ สร้างตัวเองให้โดดเด่นได้ในทุกๆสถานการณ์ถ้าคุณจะทำนะ ถ้าคุณไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณจะทำ คุณสามารถที่จะทำได้ และคุณมักที่จะเจอในสิ่งที่ใช่เสมอ ทำในสิ่งที่ใช่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ชาวราศีกันจงมั่นใจในสิ่งที่ทำ และสร้างคุณงามความดีต่อไปนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นในความรักนะคะ และจะทำให้ชีวิตคุณประสบกับความสุขความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับผลงานที่เกิดขึ้น แล้วก็ยินดีด้วยกับโอกาสที่คุณจะได้รับในภายภาคหน้าอันใกล้นี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ